สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม แสงสายฟ้าจะมารีวิวขาตั้ง โทรศัพท์มือถือ เขียน Microphone Stand เนาะ ก็เป็นขาตั้งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันประกอบยังไง ก็ดู กล่องก็จะมาเป็นอย่างนี้ นะอันนี้เราก็จะเป็นเวอร์ชันตัวนี้ ของรับมาก็จะเย็นๆหน่อย อันละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเอง มาดูกัน เทมาเลยครับ ข้างในก็มี ไม่ไม่มีอะไรอยู่ว่า เดี๋ยวจะได้สิ่งที่จะได้ก็ ครับ ก็จะมี แท่น มีน้ำหนักนิดนึง ทำจากพลาสติก นี่ก็เป็นก้าน ติดจากแท่น ก้านสองอัน แล้วก็ขาขาหนีบ ขายึดโทรศัพท์มือถือ เป็นที่บอกตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ยึดระหว่างโทรศัพท์มือถือกับก้านที่ยึด โอเคแล้วก็มาลองประกอบกัน แล้วก็คลายนะคลายล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ คลายตัวคลายล็อกตัวนี้ มันจะเป็นเกลียวหมุนได้ล็อกนี่ ก็ไอ้ตุ้มๆ ตุ้มๆกดลงไปอย่างนี้ อ่ากรึบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกก็หมุนมาทางฝั่งตรงนี้นะที่เยอะที่สุด มันก็จะเริ่มฝืดขึ้นเรื่อยๆ มันจะเริ่มฝืดขึ้นเรื่อยๆอ๋อไม่ฝืดละ เดี๋ยวเปิดไฟเพิ่มกัน โอเคหลังจากเราล็อกแล้วนะครับเราก็มาทำการประกอบก้านก้านก็จะมีสองอันมีอันเล็กอันใหญ่ นะครับ อันนี้คือฝั่งขึ้นอันนี้ฝั่งข้างล่างอ่าอันนี้นะครับอันใหญ่เนี่ย จะมีสองด้านคราวนี้ก็คือขึ้นข้างบนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเกลียว ใส่กับตัวนี้นะครับแต่ก่อนที่จะใส่มันนะครับเราก็ใส่ก้านเล็กเข้าไปในก้านใหญ่ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะใส่ฝั่งเกลียวมาไป มันทะลุเข้ามาอย่างนี้ ก้านสไลด์พลาสติก แล้วเราก็ ใส่ตัวนี้ตอนนี้ก็จะมีเกลียวนะครับ ฐานก็จะมีเกลียวแล้วก็ใส่ไป หมุนเข้าไป เมื่อยึดกับก้านยึดกับฐานเรียบร้อยนะมันก็จะ stand ได้ เราจะได้ ล็อก stand เรียบร้อยนะครับล็อกก้านกับ stand เรียบร้อยก็ทำการ ยึด นะครับแท่นจับมือถือสองตัวนี้นะครับ ทำยังไงเอ่ย ดูกัน ครับเราก็จะใส่นะครับโอนนี้ลงไปก่อน ล็อกนะครับล็อกแกนกลางของแกนของของก้าน เสร็จปุ๊บเราก็ได้ ถ้าคลายปุ๊บเราก็สามารถยืดหดได้นะยืดหดแกนได้ นี่ก็ใส่ไปเยอะไปหน่อย
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
ล็อกเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับ ก็จะมีเกลียวอยู่ใส่ไปที่ ขึ้นไปละ หมุนเข้าไปอย่างนี้
Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go,
อืมได้แล้วครับแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็เอาโทรศัพท์มือถือใส่ไว้ตรงนี้
My heart can only take
โอเคหลังจากนั้นเราก็โทรศัพท์มาเสียบลักษณะนี้ ครับเราก็จะได้ที่วางโทรศัพท์แบบขาไมค์นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้
'Cause if I hurt you, then we'll go down.
ทนหรือเปล่าไม่รู้นะครับเราลองดูลอง ซื้อมาดูไม่แพงครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท
Like the rain is pouring all over me. You make me feel
ลองดูครับขอบคุณครับที่รับชม
believe in you.